วัคซีนแบบฉีดพ่นจมูก ซึ่งเป็นวัคซีนที่เราพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นของการระบาดของโควิด -19 นะครับ จะเป็นตัววัคซีนที่จะใช้ในการตอบโจทย์ในปัจจุบันพ่นจมูกเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกัน ตั้งแต่เริ่มต้นจากการติดเชื้อเข้ามา เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะไม่มีการเพิ่มปริมาณไวรัสที่จะเป็นปัญหาในการแพร่กระจายไปหาคนอื่น ความคืบหน้าตอนนี้มันอยู่ในระดับที่เราพร้อมที่จะขออนุญาตอย.เพื่อจะทดสอบในมนุษย์แล้วครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยเนี่ยมันต้องต่อเนื่องไปแต่เนื่องจากว่างานวิจัยที่เราจบในปีงบประมาณนี้มันจะต้องมีการของงบประมาณใหม่จากรัฐบาล เราไม่อยากให้งานตรงนี้มันหยุดชะงักลงนะครับ เราจึงต้องมีการเปิดระดมทุนเพื่อจะให้งานวิจัยมันต่อเนื่องได้ โดยการระดมทุนเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของเงินบริจาคที่เข้ามาในกองทุนเพื่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยผ่านธนาคารกรุงเทพตามเลขบัญชีที่เราอยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยง่ายๆก็คือเข้าทาง QR code ที่แสดงอยู่ด้านข้าง สิทธิประโยชน์ที่จะได้เนี่ยก็จะได้การลดหย่อนภาษี 2 เท่าสำหรับคนที่บริจาคเข้ากองทุนนะครับ ซึ่งเงินทุนตรงนี้จะเอาเราให้เราไปสามารถที่จะ ไปต่อได้ผลักดันต่อได้ก่อนที่จะมีงบประมาณก้อนใหญ่จากรัฐบาลที่จะมาช่วยเราให้มีการทดสอบในมนุษย์ได้จริง ก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยเราคิดใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนหลังจากที่เรานับไปต่อตอนนี้ ซึ่งผมคิดว่า 4-5 เดือนเนี่ยมันมีค่ามาก ถ้าเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราจะต้องสูญเสียไปต้องในการรอคอยในที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเงินบริจาคตรงนี้จะมีส่วนสำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราไม่ยืนหยุดอยู่กับที่ และจะทำให้เราพร้อมที่เราจะไปแข่งขันกับวัคซีน โควิด -19 ตัวใหม่ๆ ที่จะเป็นแบบฉีดพ่นจมูกจากต่างชาติ ซึ่งถ้าในเวลาข้างหน้าประเทศไทยต้องรับซื้อเข้ามานำเข้าเข้ามาจะทำให้เราเสียโอกาสค่อนข้างสูงมากกับนวัตกรรมที่เรามีพร้อมอยู่แล้ว และคิดว่าน่าจะมีคุณสมบัติที่ทัดเทียมกับสิ่งที่ต่างประเทศได้ทำไว้ครับ ครับก็สำหรับในงาน Health Tech Thailand เนี่ยครับก็เราก็จะมีนวัตกรรมที่เป็นวัคซีนแบบฉีดพ่นจมูกมาแสดงในงาน Health Tech Thailand ที่จะเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วตัวผมเองก็ยังเป็นวิทยากรที่จะมาพูดถึงเรื่องของโควิด -19 อนาคตข้างหน้าเราจะเจอกับโควิด -19 อย่างไร การเปลี่ยนแปลงของไวรัสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราคาดหวังอะไรได้บ้าง แล้วสิ่งที่เราสมควรที่จะเตรียมตัวในอนาคตเนี่ยควรเป็นอย่างไร ก็ขอให้ติดตามรับชมได้ครับในงาน